อ่ะชิโร่
ไม่แต่มันก็ต้องเผื่อ
แต่น่าจะน่าจะขึ้นอาวุธได้เลยน่าจะขึ้นอาวุธได้เลย
ไม่ก็เผื่ออาวุธสองคนไง
เฮ้ยสีดำก็เยอะอยู่นี่หว่า
วันนี้อยู่เป็นสิบอยู่ครับพี่
ไหนหัวแก๊งมึงอ่ะสีดำหัวแก๊งมึงอ่ะสีดำอ่ะเสียชื่อหมดนะไอ้เซิร์ฟไปใส่ไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟ
หัว
สีนะดิยื
ไอ้เซิร์ฟไปใช้สีดำดีกว่าไหมเฮียกลัวสีดำฝั่งนี้มันจะเสียชื่อหมดอ่ะดิ
เอ้ยคนคนเออ
หัวแก๊งไม่ใช่ลุงครับ
น่าดิลุงพูดมาก็
ลุงลุงไงผมใส่ชื่อลุงไปไง
ไม่ใช่ไอ้ตีเฮ้อไม่ใช่กู
พี่ตีเขาบอกให้ใส่ชื่อ
ไม่หมายถึงว่าผมก็คิดตามลุงได้เลยเนี่ยว่าเออสีผมให้สีดำไปใช้สีดำไม่หวงเหวงนี่ว่า
ผม
เออไอ้ตีไม่ใช่หรอไหนไอ้ตีไม่เห็นมาเลยมันบอกจะรับเลี้ยงไม่ใช่หรอไม่เห็นเลย
นั่นครับนั่นคิดเหมือนกันเลยครับคุณลุงคิดเหมือนกันเลย
มึงเอางี้เอางี้มึงลองแกล้งงอมงอมดิบอกว่าพี่ตีจะมากันได้ยังมึงลองสมมติตอนมันมามึงลองแกล้งแบบงอมงอมดิแบบช่วงพี่ไม่มาอย่างเงี้ยแบบไม่มีใครมาเลยมึงลองไปบอกมันอย่างงี้ดิ
ได้ครับสงสัยว่าผมต้องหน้าเหมือนสปีดเขาถึงจะมา
เขาบอกเสียงนี้จะมาเท่นสิริเก่า
เออ
เสียงเหมาะกับการเล่านิทานมากเริ่มการละครั้งหนึ่งมีกระต่ายกับเต่าแข่งกันวิ่งกระต่ายนำไปไกลแต่เต่าตีนั่งดูนมอยู่หน้าคอมเลยไม่ชนะครับกับการอวสาน
ได้ยินใช่ไหมทุกคนได้ยินใช่ไหมเอาพี่ตีนะ
พยานครับเป็นพยาน
ดูเนี่ยตายยากด้วยดูน่ะ
โอ้โห
ตายยาก
นั่นไงคนรู้อ่ะ
L เลย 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 L เลยแชท L เลย
อะไรเนี่ย
ไม่มีใครเข้าใจผมเข้าใจอาตี๋ต้อง
เข้าใจพี่ดีพี่ชายพี่ชอบดูใช่ไหม
พี่ตีพี่เกียนเหรอพี่ชาย
เข้าใจพี่ดี
ตอนนี้เขาไม่โอเคพี่จัดเลยเกินไป
มันนินทามึงใหญ่เลยไอ้ตี
ไอ้เป๊ปอะคนเริ่มเลย
ไอ้เป๊ปเริ่มเลยอ่ะ
มีมีสองซอบอ่ะไอจืดชวนผมเริ่มพี่ตีคิดว่าไงลูกในไส้พี่แท้ๆอ่ะ
อ้าวทำไมเป็นผมอ่ะไม่เข้าใจอยู่ก็เป็นผมเฉยเลย
อะไรนี่เป็นอะไรกันนี่
ลูกในไส้พี่ชวน
ผมว่าไม่เห็นหน้าอาตี๋เลยแบบว่าคนอะบอกไม่เห็นหน้าอาตี๋มานำมาคุยมาอะไรสักอย่าง
คือ
กันเนี้ย
คือพอพี่ตีไม่อยู่อ่ะมันอ้าวพูดจริงๆนะพี่ตีคือฝั่งดำแม่งงอม
หาย
คือ
หายเรียบ
งอมอ่ะคือพอแบบพี่ไม่อยู่อย่างเงี้ยมันผมก็ผมก็ไม่รู้แบบทำทำไมวะพี่
บ่ายแล้วเฮ้ยกูรับสิบบาทนะครับ
พูดแทนเลย
น็อตเจ็ด
มามาเมื่อกี้ลืมใส่ชื่อฮัลโหลฮัลโหล test test ชอบเสียงนี้นะ มันดูกวนดีปอลอดีครับลุงเอส
เออ จริงๆตะกี้กูไม่ได้ยินเลยกูรู้จักแต่อปิดอปิดอะไรก็ไม่รู้ตะกี้แต่หู
ไม่คือก็หลังจากที่พี่บอกพวกผมอะว่าพี่จะมาแบบว่าดูแลพวกผมต่อจากคุณลุงอะไรเงี้ยหลังจากวันนั้นอะผมก็ไม่เห็นพี่เลยอะไรเงี้ยน้องๆมันก็งอมน้องๆมันก็งอม
แล้วก็เลยไม่ทำงานกันเลย
ใช่ก็น้องมันก็งอมกันนะพี่คือแบบ
เป็นที่กูเลย
พี่ก็ไม่อยู่อ่ะคือก็ไม่ต้องงอมอะพี่
โอ้ ยอดสุดยอด
แต่ยังดีนะพี่มาดีเราเก็บยาเป็นพัน
นี่แหละ
แต่อันนี้ผมผมมองจากคนนอกก็มันก็น่าสงสารกันจริงเหมือนลูกหมาแต่ว่า
เออก็ดีก็ดีวันเดียวอ่ะก็ดีก็ดีวันเดียว อืมก็ดี
คือมันก็แบบเนี่ยมันฟาร์มใช่ป่ะพี่ตีมันน่ารักขนาดไหนอ่ะพวกน้องๆมันฟาร์มมันบอกว่าเดี๋ยวเก็บของทุกชิ้นทุกอย่างไว้ในตู้อ่ะแล้วก็รอพี่ตีมา
เดี๋ยวนะฟังก่อนเซิร์ฟก่อนฟังนะที่กูมาอยู่กับมึงเนี่ยหนึ่งเลยประเด็นหลักเลย
ไม่พวกผมเอาเอาแค่สีดำไม่ใช่พวกผม
กู เออกูไม่ได้บอกกับมึงกูบอกให้มึงเงียบก่อน มึงฟังกูนะกูไม่ต้องการเหี้ยอะไรให้มึงต้องมาทำให้กูกูใช้ชีวิตตัวเองตัวกูเองได้แล้วมึงไม่ต้องพูดด้วย ว่าต้องให้มันจำเป็นไม่ต้อง
สวัสดีครับพี่
หักหน้าหักหน้าแบ็กก่อนหักหน้าแบ็กก่อนหักหน้าแบ็ก
ทำเพื่อกลุ่มเอง
หักหน้าแบ็ก
นี้เพื่อกูอยู่กับพวกมึง
แต่ผม for everyone ไงพี่
ไม่ต้องไม่ต้อง everyone
มันร้อนละมันร้อนละลุงมันร้อนละมันร้อนละ
ต้องใช้
มันฉุนละ
กูเนี่ยแค่รถกับปืนอยู่ได้แล้วกูไม่ต้องมีอาวุธด้วยซ้ำดังนั้นตอนนี้มันมีอาวุธแค่อย่างเดียวปืนยังไม่มาด้วยซ้ำมึงทำอาวุธให้ทุกคนก่อน
ไม่แต่ตอนนี้สีสีขาวมันโดนจิ้มแล้วนะมึงคิดว่าสีดำไม่โดนจิ้มหรอ
แล้ว
ไม่ไม่เขาเขาไม่เขาไม่โดนจิ้มหรอกลุงเพราะว่าเขาไม่มองว่าเป็นแกมด้วยซ้ำสีดำ
แล้ว
ดูดิดูดูยืนดิดูยืนดิดูยืนดิ
ทำไม
กี่คนน่ะ
ไอ้นี่พูดถึง
ไม่ไม่ไม่อยากจะขิงนะนี่ไม่ได้อยากจะขิงนะดูดูสีขาวนี่ดูยืนนี่
อ๋อโอเค
ไม่ได้อยากจะขิงแต่แค่แบบว่า
ไม่ถ้ากูมีคนเยอะแล้วโดนจิ้มก็ไปเคลียร์ปัญหาตัวเองก่อนอย่าเพิ่งยุ่งกับคนอื่นเลย
เอามันก็ไม่ได้คนคนนอกคนใน
ชั่ววยอยด้วยชั่ววยอยด้วยอุดหนุนหนังไก่ด้วยชั่ววยอยด้วยชั่ววยอยด้วย
ขอบคุณสิบบาทนะครับ
เป็นห่วงพี่
หนังไก่ไหนวะ
เออเป็นห่วงเป็นห่วงได้แต่มึงนั่นแหละที่กูบอกอะมึงเป็นเฮียอะไรกูไม่อยู่แค่สองวันวันแรกวันนั้นกูว่ามาขึ้น
อ้าวมึงด่ามึงด่าไอ้เซิร์ฟก่อนเนี่ยมึงด่าไอ้เซิร์ฟก่อน
กูอยู่วันเดียวด้วยกูไม่อยู่วันเดียวมึงเป็นเฮียอะไรมึงงอมเฮียอะไร
ผมกันหมดเลยพี่ช่วยอยู่เป็นกำลังใจให้น้องๆได้ไหมพี่
ไอ้เป๊ปจะทำเสียงตอแหลไอ้สัตว์
อย่าปัญญาอ่อนถ้าไม่ถ้ามึงไม่ได้มึงมึงแค่แกล้งทำหรือว่าอะไรมึงช่วยหยุดด้วยเพราะว่านี่มันช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเข้าใจปะ
แปลว่าอะไรหัวเลี้ยวหัวต่อแปลด้วยเด็ไม่เข้าใจ
จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่
ชุลมุนเกิดขึ้นก็ได้ถ้ากูไม่ไหวถ้ากูไม่โอเคกับการที่มึงทำตัวแบบนี้กูก็ไม่อยู่
เอ้าคือพี่ก็จะทิ้งไปอีกทีนึง
ก็มึงทำตัว
รักจุงลุงนะคะจุ๊บม่วง
แบบนี้ไงไม่อยู่วันเดียวเป็นเฮียอะไรอีเฮียนี่ปัญญาอ่อนเมื่อเช้ามึงยังคุยกูอยู่เลยเดี๋ยวเอาส้นตีนถีบหน้าดีไหมเนี่ยมึงอ่ะเฮียนี่อ่ะมีอะไรอีกไหมเดี๋ยวกูไปจัดการกูเองแล้วแล้วสรุปสล็อตเป็นไงไอ้เป๊ป
ก็อย่าง
ลุงเขายังอยู่ไหมหรือว่า
ไม่กูอยู่ไก่
พี่คุยกับลุงเลย
กูอยู่ไก่เซิร์ก
อ่าโอเคอยู่กับเซิร์ฟก็อยู่
ไม่ไม่แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยใจ
ไม่ได้น้อยใจไม่ไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ไม่ได้น้อยใจ
ไม่ฟังพี่เดฟัง
เลย ไม่มีเลย ไม่มีเลย
เออฟังกูบ้างกูฟังมึงเยอะแล้วเนี่ยเอาอย่างงี้คือเขาอยากเห็นพี่ตีว่าพี่ตีเนี่ย จะ ไอ้นี่ยังไง เออเขาแค่อยากดูเขาก็แค่อยากดูพี่ตีบ้างลุงอะแต่เราไม่ได้แยกกัน เออแค่นั้นเขาก็เลยบอกว่าจะมาอยู่กับผม แล้วเขาก็บอกว่าอาจจะไม่อยู่ก็ได้กูอาจจะไปทำแก๊งชลาแรงอะไรของเขาอ่ะอีกแก๊งก็ได้อะไรแบบเนี้ย นี่ไทม์ไลน์เป็นแบบนี้ ตอนที่คุยกันเมื่อกี้ตอนที่พี่ยังไม่มา อืม
อือฮึก็โอเคก็ตามนั้น
เออ อธิบายเข้าใจก่อน
ก็อยากเห็นมึงจริงจังบ้างอ่ะไม่จริงโจ้อ่ะ
ไม่มีจริงจังหรอกจะจริงจังได้ไงตัวเองยังไม่จริงจังเลยแต่ให้คนอื่นจริงจังได้ยังไง
อ้าวไม่เกี่ยวดิ
เอ้า ไม่เกี่ยวได้ยังไง ทุกคนอยู่ตรงนี้เพราะ
เมื่อก่อนที่กูผ่านมากูจริงจังตลอด
ตัวเง เออ
แล้วทำไมกูจะจริงโจ้ไม่ได้วะ
ที่ผ่านมากูก็บอกว่าจริงจังตลอดเหมือนกันแล้วทำไมจะจริงโจ้ไม่ได้ก็พูดได้
ใช่ใช่เหรอให้ให้โหวตไหมให้เสียงโหวตไหมว่ามึงกับกูใครจริงจังมากกันเอาป่ะโหวตปะล่ะโหวตปะล่ะ
ลอง เออ โอ้ ไม่ต้องไม่ต้องพูดหรอกทำอะไรแบบเนี้ยมันไม่ต้องทำหรอกก็รู้อยู่แล้วปะจะทำไปเพื่อ
เออก็รู้อยู่แล้วว่ามึงไม่ได้จริงจังกูก็เลยอยากเห็นเนี่ย
มันไม่ใช่หรอกลุงอย่าไปพูดเลย
โอ้โห โอ้โห แต่ว่ากันตรงนี้น้องเยอะ
อ่ะมีอะไรอีกปะ
อาจจะไปไหนอีกแล้วจะไปไหนอีกแล้วอ่ะ
เซิร์ฟมันจะรีมึงไม่เห็นเหรอเซิร์ฟ
อ๋อ
เดี๋ยวอีกแปดนาทีจะมีอะไรก็ยืนคุยกันปกติ นี่จะมีอะไรก็ยืนคุยเล่นกันเนี่ยทำไมคุยไม่ได้
นานเนอะ
ทำไมกูจะไปประชุมงาน
ประชุมอะไรประชุมอะไร
ประชุมส่วนตัว
เอ้าก็แก๊งเดียวกัน
เออทำไมเดี๋ยวนี้คือแค่แบ่งขาวแบ่งดำคือแยกกันแล้วเหรอ
เออ
เออ พี่น้องเนี่ย พี่โอมก็กลับมา
พี่ก็อยู่นี่
นานๆจะได้เจอกันสักที
ก็ว่า
ใช่เหรอพี่โอมกลับมาแล้วเหรอ
ไอไอไอเหี้ยเสียงไอ
เฮ้ยพี่โอมกลับมาได้ไงอ่ะ
ไอสีดำเนี่ยมึงไปแต่งตัวเป็นสปีดให้หมดทุกคนเลยไอสัตว์
เอาพี่ก็มาลันไงน้อง
มาลันอะไรอ่ะพี่โอมพี่
มึงไปถักเดดล็อกอ่ะ แล้วก็ แล้วก็ทำตัวบ้าๆบอๆอ่ะใส่เสื้อและเกตด้วยอะพวกมึง เขาอยู่ได้ดอนอ่ะสู้อ่ะมึงสู้เลยเขา
ไอพี่โอมพี่โอมกลับมาคือจะยาวเลยเหรอ
ยาวดิ
เอ้ยโอ้ดี
จริงจังนะพี่จริงจังไม่จริงโจ้นะ
เดี๋ยว come back พี่ คิดถึงมากคิดถึง
ไหนมึงก็คุยกันดิกูอยากฟังอ่ะ
ฟังอะไรอ่ะ
อ่ะมึงบอกจะคุยไปประชุมอะไรอ่ะ
งั้นเดี๋ยวคุยหลังลีแล้วกัน
อ่ะ
คุยหลังลีแล้วกัน
ไอไอ ไอแบลลี่ข้างหลังคือพวกที่เราไปปล้น
อ่ะระหว่างระหว่างรอนี่อ่านไหนไอ้ไอ้เต๋ออยู่ปะเนี่ย ไอ้เต๋อ ไอ้เต๋อเออมึงโดนใครนะที่มันจะบอกมาหาเรื่องแก๊งใหญ่อ่ะมึงรู้จักชื่อมันหน่อยไหมฮะ
ผู้หญิงผู้หญิง
อาเคอาเคโลเหรอไม่เกี่ยวหญิงยาหญิงไม่เกี่ยวเว้ยไม่แบ่งเว้ยแต่มันมาหาเรื่อง
เสียงตึงเลยเสียงตึงใส่เลย
ไอ้เป๊ปมึงไปรวบรวมสล็อตเอาไว้ชัวร์นะ
ขับขับ
คนที่อยู่แล้วตอนเนี้ย
เขาเยอะป่ะเขาคนเยอะป่ะ
ไม่รู้
ก็ได้อยู่เต็ม
คนเราเหลือกี่คนเราจะได้
อยากดูอ่ะอยากดูสีขาวตีอ่ะสีดำอยากดูอ่ะ
ก็ถ้าลุงออกจริง
ได้อ่ะอ่ะเปลี่ยนฝั่งไวจังอ่ะ
แม่
ย้ายแล้วเหรอ
แม่กูกลัวกูกลัวโดนสตีกูอยู่คนเดียวเว้ยเดี๋ยวมันกระทืบกู
ดีได้หมดอ่ะพร้อมเสมอมาเหอะ
ไม่
ได้แล้วเอาเลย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 ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีได้หรือรอเอาเลยตีสีดำมันดูหน่อยเว้ย
อยากเห็น
ถุงห่อยังไม่เข้าเลยนะครับลุงตีกันอย่างเดียวเลยนะไม่มีถุงห่อนะครับตอนนี้ผมกระซิบ
เฮ้ยแต่สภาพพวกมึงนี่พอปะเนี่ยมีตังค์ปะเนี่ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงมีเนาะมีละมีละมีเนาะมีละ
เมื่อกี้ไปลืมมาที่โพยา
เออแล้วก็ไอ้นี่บอกหน่อยสีดำไอ้สีขาวมึงมึงปล้นกันอะกูอยากให้มึงปล้นแบบว่าไม่ปล้นเป็นแบบคอนเทนต์นะเว้ยมึงไม่ปล้นเขาเละเทะนะเว้ยแบบว่าประชาชนประชากร
ไม่เหลือไอ้พวกเคี้ยนี้ไม่เหลือ
เออ
บอกให้ไม่เหลือ
กูจกไปเจอแต่บัตรนางฟ้าไอสัตว์ที่กูทำคนเหี้ยอะไรเจอแต่บัตรนางฟ้า
ไม่ปล้นละวันละชั่วโมง
แล้วฉลามเขาแก้ยังอ่ะฉลามเขาแก้ยังวะขอลองหน่อยดิ
ปาดตายเหมือนเดิม
แต่ปาดตายนะ
ใช่เหรอ
แต่ว่าถ้าถ้าเลือดน้อยมาครับลุงไปปาดมาแล้วมัน
เนี่ยตายมีเสียงอ่ะ
แล้วไอ้นี่ด้วยมึงไม่ปล้นมาละสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ได้แต่มึงเปลี่ยนทีมกันด้วยไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าทุกคนยี่สิบคนไปเป็นโจรหมดไหมมึงปล้นอยู่ตีสี่แล้วมึงเลิกมึงก็บอกน้อง
จะได้จะได้มาคนเดียวเองได้ของมานิดหน่อยไม่น่าคุ้มเลยเฮียมันมีมันมีด่านเต็มไปหมดเลย
ถ้าจะเล่นไม่มีไม่พร้อมนะบอกไว้ก่อนใครไม่อยู่กูเอาออกแค่นั้นแหละกูไม่แคร์ด้วย
แต่ไม้มันตีคีอยู่ใช่ปะเขาแก้ยังไม่ได้ใช่ปะ
อาจจะเหมือนกันมั้งครับคุณลุง
แต่พี่ตีไปสำหรับผมเสมอผมมองเห็นพี่อยู่เสมอเมื่อวานผมยังแวะไปหาพี่เลยอ่ะพี่ดูสปีดอ่ะยังคิดถึงเสมอ
ไอตีมันหักหน้ามึงยับเลย
ลุงก็ลุงก็เห็นเขาน้อยลุง
มันหักหน้ามึงยับเลยเซิร์กอะ
ไอ้เซิร์ฟมันเฮียอะไรเนี่ยมึงไอ้ของกูของกูง่ายกว่านะเว้ยของไอ้เซิร์ฟคือมันใครไม่ขยันออกใช่ปะถ้าพวกมึงไม่ขยันกูออกง่ายดีมึงอยู่กันต่อไปเลย
เอายังไงเนี่ยอันเนี้ย
อะไรวะน่ะ
ไหนเนี่ย
ก็ง่ายดีไง
เฮียกู
ถ้ากูรู้ว่ามึงไม่ขยันสักคนเดียวกูออก
เออเฮีย
นี่คือรูปแบบใหม่อ่ะพี่
เออไม่ต้องแคร์อะไร
นี่คือรูปแบบใหม่
มึงก็ได้อยู่ด้วยกันต่อไปมึงก็ไม่ขยันก็เรื่องของโคตรมึงเพราะกูตัดปัญหาที่กู
พี่ผมนอนตอนบ่ายสามแล้วตื่นมาหกโมงพี่
ก็กูไม่ได้
ผมนอนแค่นั้น
อย่างที่บอกว่าถ้ามึงขยันก็โอเคไง แต่ถ้ามึงมาโอดควรว่าเออไม่มีมีคนไม่ขยันไม่มาช่วยกันกูออกจบ
นโยบายไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูจะหลุดไอ้เหี้ย
ผมนอนพี่ใจเย็นพี่
ดีแล้วเรานอนมันเรื่องดีแล้วเออ